เราจะเห็นเลยว่าตอนนี้สังคมดราม่ามากเลยนะคะว่าไม่กลัวโควิดอ่ะกลัววัคซีนอ่ะกลัวว่าฉีดวัคซีนแล้วจะมีอาการมากๆทั่วโลกฉีดซิโนแวคไปแล้วเกิน200ล้านโดสทั่วโลกฉีดวัคซีนอตซาไปแล้วคาดว่าเกิน100ล้านโดสแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่หนูตะเภาค่ะ แล้วประเทศอื่นมีอาการข้างเคียงเหมือนเราไหมโอ้ oh, ยิ่งกว่าเราเยอะค่ะแต่เขาไม่ออกบาดามากมากแล้วเขายอมรับในอาการข้างเคียงว่ามันย่อมเกิดขึ้นได้เขากินยาเพนิซิลินเท่าอย่างแพ้เลยเขายอมรับว่ามันเป็นได้ใครจะไปรู้ว่าใครจะแพ้เราบอกว่าเฮ้ยถ้าพู้อาชญกลัวอาการข้างเคียงหนึ่งในแสนเนี่ยนะบางคนบอกว่านั้นฉีดคนอื่นลก่อนแล้วกันแล้วฉันขอฉีดเป็นคนสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าท่านจะฉีดเป็นคนที่เท่าไหร่นะหรือถึงขนาดภูมิคุ้มกันหมู่เกิดขึ้นฉีดเกิน7 0็ดของประเทศแล้วท่านก็ยังเป็นคนที่เสี่ยงต่อการติดโควิดอยู่ดีอาการข้างเคียงของแต่ละวัคซีนมีความแตกต่างกันแอสตราเซเนกาเนี่ยมีอัตราการเกิดอาการข้างเคียงเนี่ยประมาณ7 0 8ดเปร์ซนต์นะคะนั้นใครฉีดเนี่ยให้เตรียมใจไว้เลยจะมีไข้สูงได้จะมีปวดบวมแดงร้อน จะมีปวดศีะบางคนท้องเสียบางคนอาการคา้หวัดบางคนเหมือนจะต,ตาแดงแต่บอกเลยค่ะว่าทุกคนปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอันตรายและสิ่งที่ได้คืนมาคือภูมิคุ้มกันโรคอย่างดีนะคะอันนี้คือของ a sta, s สต a าเซเนกนะคะไม่อันตรายและให้คาดหวังว่าจะมีนะคะ ท่านี้มาถึงซีโนแวคกบ้างซีโนแวคเนี่ยเป็นคนละลักษณะวัคซีนเป็นคนละลักษณะส่วนประกอบแตกต่างกันอัตราการแพ้พอๆกันคือหนึ่งในแสนเหมือนกันนะคะเพราะนั้นต้องเฝ้าดูอาการหลังฉีดครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะแต่ซีโนแวคเนี่ยจะมีไข้น้อยมากมี20%ที่มีไข้แลวส่วนใหญ่ไข้ต่ำๆสบายๆชิวๆแต่ซีโนแวคเนี่ยจะมีอาการอันหนึ่งซึ่งมักจะพบในคนอายุน,น้อยๆหน่อยนะคะแล้วชอบพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะคะก็คืออาการเหมือนชาๆเพียๆ มืนๆน,นะคะมักจะเป็นอยู่ประมาณ1-3วันถามว่าเป็นบ่อยแค่ไหนนะคะฉีดไปประมาณ1รล้าน5 0 0แสนคนเนี่ยพบประมาณสัก2-300คนก็คือ20กว่าคนต่อแสนน่ะคนไทยทั่วไปนะคะมีโอกาสเป็นโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวได้ซ้ำนะคะว่าตัวเองไปรับเชื้อมาหรือเปล่าอยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆนะคะมีโอกาสเป็นโควิดแล้วหในร้อย ว่าเป็นโควิดแล้วมีโอกาสตายหนึ่งในร้อยแล้วยิ่งถ้ามีโรคร่วมเป็นผู้สูงวัยด้วยมากกว่านี้นะคะเป็นสองในร้อยหรือสามในร้อยนะคะดูความเสี่ยงละกันนะ,ะและหน,นึ่งในร้อยนี่เป็นหนึ่งในร้อยแค่วันนี้นะถ้าสะสมไปเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งโอกาสเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะถ้าปล่อยบรรบาดอย่างเงี้ยแต่ถ้าฉีดวัคซีน ท่านมีโอกาสจะเกิดอาการรุนแรงผลข้างเคียงจากวัคซีนคือประเภทแพ้วัคซีนหนึ่งในแสนหนึ่งในแสนนี่รุนแรงนะคะแต่ฉีดยากแก้แพ้แล้วหายทุกคนไม่มีใครตายมีโอกาสเสียชีวิตจากวัคซีนจริงๆเลยเนี่ยนะคะในประเทศไทยยังไม่มีแต่ในต่างประเทศมีโอกาสเสียชีวิตจากวัคซีนหนึ่งในล้านเพราะว่าคนที่บอกหนึ่งในล้านเนี่ย เราเสียชีวิตจากโรคลิ่มเลือดที่เกิดในสมองอุดตันตามหลังการฉีดวัคซีนอัอสตากับวัคซีนจอรสันแค่นี้ฟังแค่นี้เราตัดสินใจได้ไหม